นี้เราก็มาดูกลุ่มงานตัวนี้ตัวแรกก็จะเป็นกาต้มน้ำร้อนไฟฟ้าใช้ในห้องพัก ตัวนี้ความจุ ศูนย์จุดแปด ลิตรงานนำเข้าคุณภาพดีแล้วก็งานน่ารัก ศูนย์จุดแปด ลิตร มันก็เหมาะสมกับการไว้ในห้องพักซึ่งเล็กๆ แล้วก็ไม่ไม่เกะกะมาก แล้วก็ตัวนี้รูปทรงก็จะโมเดิร์น แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเป็นอันตรายนะคะ แล้วตัวตัวนี้ต่อมาก็จะเป็นกาเก็บน้ำร้อน ตัวนี้ไส้จะเป็นสแตนเลส จะมีหลายไซส์ ถ้าตัวอันเล็กๆนี่ก็จะเป็นไซส์ที่เหมือนกินกาแฟกันสองคน แล้วก็ให้เติม ไซส์ต่อมาก็จะเป็นไซส์ ศูนย์จุดหก ลิตร อีกต่อมาก็คือ หนึ่ง ลิตร แล้วก็ หนึ่งจุดห้า ลิตร ไซส์นี้ลูกค้าบางคนอาจจะชงกาแฟหรือว่าชาเอาไว้ให้เหมือนบริกรเขาเติมให้ลูกค้าในในห้องอาหารได้ ตัวนี้ก็สามารถจะใส่ชาใส่กาแฟที่ปรุงสำเร็จแล้วเทได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้งานไส้ข้างในก็จะเป็นไส้สแตนเลส ความหนาของสแตนเลสคือ สิบแปด แปด งานก็จะค่อนข้างเรียบร้อยแล้วก็ดี ตัวนี้จะเป็นกระติกไส้แก้ว ราคาจะถูกกว่า แต่ไส้แก้วเนี่ยมันแตกได้ ถ้าเกิดว่าตัวนี้ก็จะใช้ในโรงพยาบาลค่อนข้างเยอะ หรือไม่ก็ลูกค้าที่เป็นโรงแรม เก็บน้ำร้อน สอบถามเพิ่มเติมอีเมลหรือว่าโทรมาถามได้ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ สวัสดีค่ะ